อีกหนึ่งวัดครับท่านผู้ชมวัดบางคลานหลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรนะฮะหรือว่า
ค่ะ
ชื่อเต็มนะฮะวัดหิรัญญารามนะครับล่าสุดครับท่านผู้ชมฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรในโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
110 รูปเนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นผู้อัญเชิญผ้าไตรพระราชทานและมีแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีมอบผ้าไตรพระราชทานไปชมบรรยากาศกันครับ
ในวโรกาสมหามงคล วันนี้จะพาไปชมพิธีอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ 110 รูป ณ วัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
เนื่องในวโรกาส วัน เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้ทรงพระราชทานผ้าไตร 111 ไตรเพื่อ บวชถวายเป็นพระราชกุศลณวัดหิรัญญารามตำบลบางคลานอำเภอโพเลจังหวัดพิจิตรหรือวัดบางคลาน ก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรหรือรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรแม่ทัพภาค 3 ท่านผบ.มณฑลที่ 36 จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ท่านผู้บังคับการจังหวัดพิจิตร แล้วก็ท่าน นายอำเภอโพธิ์ทะเลและหน่วยงานราชการพ่อค้าประชาชน ร่วมกันจัด บวชถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีนี้เราได้นาคทั้งหมดที่พระองค์ท่านได้พระราชทานผ้าไตรมา 111 ไตรแต่ว่านาคนั้น 130 รูปกว่าคนในโครงการนี้เราก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นมา ไปจบโครงการในวันที่ 16 กรกฎาคมก็จะมีการทำบุญใส่บาตรทุกวันก็ขอพี่น้องประชาชนให้มาร่วมกันทำบุญใส่บาตร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จ มา วัดหิรัญญารามพร้อมกับสมเด็จพระบรมราชินีนะครับครั้งนั้นแล้วก็ ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงนะครับวัดก็เลยจัดอุปสมบทเพื่อถวายพระองค์ท่านในคราวที่ วันเฉลิมพระชนมพรรษาในปี 2567 ในเดือนกรกฎาคม ครับครั้งนั้นก็มีนาคมาบวชประมาณ109รูป นะครับในปีนี้ถือเป็นปี 2568 เราก็จัดก่อนถึงวันนั้นแต่เนื่องในโอกาส พระองค์มีพระชนมายุครบ 73 พรรษาคือวันที่ 28 กรกฎาคม นะครับปีนี้ก็มีนาคมา ร่วมบวชหรือร่วมบรรพชาอุปสมบท123 มารายงานตัวเท่านั้น พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้พระราชทานพระไตร ทั้งหมด111ไตรเพื่อถวายอุปชฌาย์ไตรแล้วก็เป็นพระราชกุศลจำนวน110ไตร นะครับหลังจากนั้น เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรแล้วเนี่ยก็จะบรรพชาที่วัดเนี่ยทั้งหมดนี่แหละแต่เมื่อมีสามเณรหรือนาคที่จะต้องบวชเป็นจำนวนมากถึง150เนี่ย เราก็แบ่งไปที่วัดต่างๆจำนวน5วัดด้วยกัน วัตถุประสงค์ของการบวชในครั้งนี้นะครับประการที่สำคัญก็คือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลหรือถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประการที่สองก็เพื่อให้ ชายไทย ที่มีอายุครบบวชเนี่ยได้เข้าใกล้ชิดในพุทธศาสนา แล้วก็ให้ ประชาชนหรือบุคคลที่เคารพนับถือในศาสนาพุทธเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วม ทำบุญกัน ครับ
เราได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็รู้สึกอิ่มบุญไปด้วยกันนะครับ ในโครงการอุปสมบท เสริมพระเกียรติ 100 รูป ใน โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
คณะกิจมัชฌิมาเดอะพีเพิลโชว์รายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ